สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจเซลต้น YouTube เซลต้นนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเซลต้นจะไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้มาจากชัยภูมินะครับ เมืองเจ้าพ่อพญาแลไปเดี๋ยวเตรียมรถส่งมอบลูกค้ากันก็ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งจัดทรงนะครับ ขับสบายมากคุณผู้ชมเกียร์ออโต้ มีลูกค้าถามบ่อยเซลต้นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาไหนดีกว่า ดีคนละแบบนะครับสำหรับคนที่เคยชินอาจจะไม่กล้าเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ออโต้แต่สำหรับคนที่เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ติดใจไม่อยากขับเกียร์ธรรมดานะเพราะเกียร์ออโต้ขับสบายกว่าอะไรเงี้ยก็นะครับ หลากหลายมุมมองนี่มีกล้องถอยรุ่นนี้หน้าจอ เก้า นิ้วนะ เป็นเกรด ZP เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ตัวรอง ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยตัวท็อปเขาจะเป็นตัว M อันนี้เป็นตัวรองลงมา เกรดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานี่ของเขาท็อปแล้วนะนี่จอดเตรียมส่งมอบลูกค้า ตากแดดให้ลูกค้าสักนิดหนึ่งเพราะฟิล์มเพิ่งติดเสร็จเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายนอก ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ เราจะให้ดูบรรยากาศตอนที่ลูกค้ามารับกันด้วยนะคุณผู้ชม นี่เป็นไงฮะ สวยไหมคันนี้ก็เป็นเกรด ZP อย่างที่บอกไปนะครับ มีการโหลดจัดทรงย้ายแหนบลงมานะครับ ใส่ยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ ก็ออกสไตล์แบบอวบๆขาวๆนะ ล้อ ที อี สามเจ็ด สีเทากัน สวยไหมนะครับ สวยไหมนะทรงแบบนี้ประมาณหนึ่งฝ่ามือสอดนะ แล้วก็ช่วงล่างครับนี่ มีโช้ค Profender มาให้สี่ต้นสำหรับคันนี้ลูกค้าสั่งติดเองนะครับผมตอนแรกลูกค้าไม่ได้ซีเรียสผมก็เลยเลือกเป็น monotube ให้ลูกค้าไปเลยเลย จะได้ความนุ่มขึ้นมาอีกนะครับ ลูกค้า fix ยี่ห้อมาเป็น Profender ผมก็เลยใส่ตัว monotube ให้ลูกค้าไป ก็สำหรับใครที่อยากใช้งานรถเอาไปแต่งแบบนี้นะครับผมสวยๆนะ ไม่ต้องซิ่งมากเน้นขับหล่อๆนะครับ ก็ปลอดภัยด้วยสวยด้วยนะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนที่ลูกค้ามารับรถกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ มาครับตอนนี้ลูกค้าก็เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวผมเอากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้เขาก็ได้ไปตั้งน้ำนะ
<laughs> นี่กุญแจอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราแนะนำการใช้งานกับลูกค้าหน่อย เดี๋ยวลูกค้าเชิญที่รถนะครับ ก็สำหรับกุญแจเนี่ยก็คือเวลาล็อกหรือปลดล็อกจะที่รีโมทหรือที่ตรงมือเปิดก็ได้นะครับ อ่า อย่างนี้ได้เลย
อืม ครับ
นะครับ ในรัศมีที่กุญแจมายืนอยู่เนาะ
ครับ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวลูกค้าขึ้นนั่งด้านบนเลยครับ อ่า กดปุ่มหนึ่งทีครับลูกค้า
ต้องเหยียบเบรกไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยถ้ากดหนึ่งทีเนี่ย ระบบ
อ๋อ
ภายในทำงานหมด แต่รถยังไม่สตาร์ทเนาะ
ครับ
กดอีกหนึ่งทีครับ กระจกไฟฟ้าจะขึ้นลงได้ ถ้าเกิดทีที่สองเนาะ
เหมือนว่าระบบไฟรถ
อ่าเราต้องการใช้โดยที่ไม่สตาร์ทรถ
อ๋อครับ
ครับผมกดทีที่สามครับ อันนี้จะเป็นการปิดระบบไฟทั้งหมดเนาะ แต่ถ้าเราจะสตาร์ทให้ลูกค้าเหยียบเบรกครับ แล้วกดปุ่มสตาร์ท อ่า เดี๋ยวผมเริ่มระบบแรกเนาะ อันนี้ก็กระจกไฟฟ้าขึ้นลงปกตินะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าหมดเนาะนะครับ เวลาจะปรับบานขวาก็บิดมาทางขวาก่อนแล้วโยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงเอานะครับ ส่วนตัวนี้ไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้เนาะ ค่าปกติอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ถ้าเกิดบางทีหน้าเชิดขึ้นบางทีบรรทุกของก็ปรับให้ไฟหักเหลงได้เนาะ ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรี อันนี้ทำงานให้เองอัตโนมัติหลังจากสตาร์ทรถนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ อันนี้ต้องบอกงี้ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ย เวลาลูกค้าขับออกไปแล้วติดไฟแดงนะครับ รถมันจะดับเองอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ต้องการให้ดับเนาะหลังจากสตาร์ทแล้วให้กดปุ่มตัวนี้หนึ่งที
ครับ
ไฟสีส้มขึ้นแบบนั้น
ทุกครั้งไหม
ทุกครั้งหลังจากสตาร์ท
ถ้าถ้าถ้ามาถึงไฟแดงมันจะดับ
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ดับหลังจากสตาร์ทให้เรากดปุ่มตัวนี้ ให้ไฟมันขึ้นที่หน้าปัดแบบนั้น
อ๋อแบบนี้
ใช่ครับ มันถึงจะไม่ดับเนาะนะครับ อ่า ตัวบนตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ เวลาจะใช้งานกดปุ่มตัวนี้หนึ่งทีเนาะ
ครับ
จะมีสัญลักษณ์รูปไมค์สีขาวขึ้น
อ๋อ
นะครับ ถ้าเราวิ่งไปต้องการล็อกความเร็วสมมุติที่หนึ่งร้อยลูกค้าก็กดเซตลบตรงนี้ลงก็ได้หนึ่งที
ครับ
มันก็จะค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเลย
อืม
นะครับ แต่ถ้าเราเหยียบเบรกหรือกดปุ่ม cancel ระบบมันจะตัดการทำงานชั่วคราว
อ๋อ
นะครับ ถ้าจะล็อกใหม่ก็กดปุ่ม resume ก็ได้ให้เขาขึ้นมานะครับ หรือว่าวิเหยียบไปแล้วก็ล็อกใหม่ที่ปุ่มเซตลบนี้ก็ได้ได้ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยเนาะอ่าเดี๋ยวผมพาเชื่อมต่อเนาะนี่
อืม
ลูกค้ากดที่ปุ่มบลูทูธตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ครับ ค้นหาอุปกรณ์ครับ ตัวนี้ อ่าโอเคครับ ลูกค้ากดให้มันมองเห็นนิดนึงครับ อ่า นั่นแหละครับ
อืมครับ
iPhone ตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่า กดเลยครับ เพราะว่าเวลาเราจะดูแผนที่เนี่ย อ่า ให้เราเชื่อมต่อ อ่า ตกลงครับ ตกลงที่ตัวเครื่องนะครับ กดใช่เลยครับ เพื่อเชื่อมเป็น Apple CarPlay
กำลังเชื่อมต่อเข้าสู่เป็นไปทางเข้าสู่
อ่า เวลาเชื่อมต่อ Apple CarPlay เนี่ย มันจะไร้สาย แต่ถ้าเป็น Android ต้องใช้สายเสียบแล้วก็กดเปิด
เปิดเลยก็ได้หรือว่า
อ่า เปิดเลยครับ
โอเคมาแล้วเนี่ย
อ่า เนี่ยครับ แล้วก็เปิดดูแผนทงแผนที่อะไรพวกนี้ได้เลยเนาะ
อ๋อครับ
นะครับ ประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นพวกแอปอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ครับ เป็นเมนูของ Apple CarPlay แต่ว่า อ่า เวลาเราเปิดแผนที่เราจะเปิดจากตรงนี้ไป หรือจะเปิดที่ตัวเครื่องก็ได้ แล้วก็มันก็จะมาขึ้นหน้าจอตรงนี้ ก็ล้อเนาะ สีเทานะครับ เป็นงาน ดี ทู เนาะลูกค้า แล้วก็น็อตเดิม
ครับ
อ่า ฝาปิดดุมตามที่ที่คุยกันไว้เนาะ แล้วก็โช้ค Profender นะครับ ส่วนด้านหลังก็สเปคเดียวกัน แล้วก็จะเป็นตัวโช้ค Profender Monotube เนาะลูกค้าย้ายแหนบลงเรียบร้อย ก็เดี๋ยวลองใช้งานดูก่อน
ครับ
แต่ข้างหน้าน่ะมันปรับเกลียวได้อีกเยอะเลยครับ
อ๋อครับ
แต่ข้างหลังถ้าสมมติเอาเตี้ยกว่านี้ก็ใส่กองรถได้
ครับ
นอนแล้วแต่ความชอบอีกทีหนึ่ง แต่ผมว่าทรงบ๊อบกำลังอ้วนๆสวยดี
ครับดูด้วย
<laughs>
ถ้าแบบถ้าว่ายางตัวนี้มันกี่ปีมันจะได้เปลี่ยนครั้ง
อยู่ที่การใช้งานมากกว่าครับ
ส่วนมากนะถ้าถ้าใช้งานปกตินะถ้าเปลี่ยนสามปี
ก็สามสี่ปีได้อยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นยาง Lenso ครับ มีประกันยางอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้านะครับ พี่ยาฝากจัดลูกค้ายืนให้หน่อยครับ ได้ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเอารูปตากับหลานก่อนนะครับ ได้ครับ อ่า เดี๋ยวผมขอรูปสองคนนี้ก่อนก็ได้ครับ อ่า มองกล้องนะครับ ยิ้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับตา นั่นแหละครับ มองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเค เดี๋ยวรอรูปถ่ายรวมนะครับ
เอ้ยเอารูปกับพี่ต้นดีกว่าเนาะพี่ต้นส่งให้เขาด้วยแล้วกันได้นะหนูไม่ถ่ายแล้ว
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้ได้ครับ ได้ครับ
ยกคันแรกนะเข้าใจอะนะ
อ่า ได้ครับพี่ <laughs> ถ่ายเดี๋ยว พี่ถ่ายด้วยกันไหมครับ
เอาเข้าไปไหนอะไม่ นั่งนี่เหรอ
แดดแรงนิดนึงครับ <laughs> แดดแรงหน่อยครับ
ไงนะคะ
เดี๋ยวเราซูมโฟกัสโฟกัสสวยๆให้ลูกค้ากันเลยนะ
เอาพี่มันร้อน
มา โอเคครับผมอ่ามองกล้องนะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสามครับยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับผม อันนี้ได้เลิกกี่โมงครับ
เลิกสะดวกเลยค่ะ
เอาสะดวกเนาะ
เอาเก้านาฬิกาหรือเปล่าพี่พี่พี่ขอถ่ายพ่อกับแม่ได้ไหมแป๊บนึงมายืนตรงนี้
ได้ครับ ได้เลยครับ นี่ครับลูกค้าก็ได้เลิกเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเดินทางกลับจังหวัดชัยภูมินะ ก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับถูกใจมากลูกค้าบอกสวยงาม โอเคครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามมากๆครับแล้วขอบคุณลูกค้าด้วยที่อุตส่าห์ไว้วางใจมาซื้อรถกับเซลล์ต้นนะครับผมสวัสดีครับ